ในยุคที่การสงครามทางอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีประเทศใดในโลกที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้อย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดเท่ากับประเทศจีน และที่แนวหน้าขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้ ก็คือขีปนาวุธ PL-12 หรือที่รู้จักในชื่อ ปีลี่-12 ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบเรดาร์นำวิถีระยะไกล ที่ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถด้านอากาศของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน หรือ PLA ในยุคใหม่ PL-12 ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จด้านเทคนิคเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยตนเองให้สามารถแข่งขันหรือแม้แต่แซงหน้าชาติตะวันตกได้ ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 ขณะที่จีนยังพึ่งพาระบบขีปนาวุธนำวิถีจากรัสเซีย เช่น R-77 หรือ R-27 เพื่อใช้ในการต่อสู้ทางอากาศระยะไกล ผู้นำกองทัพอากาศของจีนเริ่มตระหนักว่า การพึ่งพาอาวุธจากต่างชาติเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งยวดต่อความมั่นคงในอนาคต ด้วยเหตุนี้โครงการพัฒนา PL-12 จึงถือกำเนิดขึ้นภายใต้การดูแลของสถาบันวิจัยขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศแห่งลั่วหยาง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมการบินแห่งประเทศจีน AVIC โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างขีปนาวุธที่สามารถเทียบชั้นกับ AIM-120 AMRAAM ของสหรัฐอเมริกา และ PL-12 ก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าไม่ใช่เพียงแค่การลอกเลียนแบบ แต่เป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะและพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ PL-12 เป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์แบบ Active Radar Homing ซึ่งหมายความว่าเมื่อเข้าสู่ระยะโจมตีปลายทางมันสามารถค้นหาและติดตามเป้าหมายด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาเรดาร์ของเครื่องบินแม่อย่างต่อเนื่อง ข้อได้เปรียบนี้ทำให้นักบินสามารถหลบหลีกหรือโจมตีเป้าหมายอื่นได้ทันทีหลังยิง โดยที่ขีปนาวุธยังคงติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ในระยะกลางถึงไกลขีปนาวุธจะอาศัยการนำวิถีแบบ INA Shear Law Inertial Navigation และได้รับการปรับปรุงเส้นทางจากเครื่องบินแม่ผ่านลิงก์ข้อมูลกลางอากาศ ซึ่งช่วยให้ PL-12 สามารถปรับเส้นทางตามการเคลื่อนที่ของเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่อง ความแม่นยำจึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก PL-12 มีความยาวประมาณ 3.6 เมตร น้ำหนักราว 180 กิโลกรัม ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบจรวดเร่งเดียว ทำความเร็วได้มากกว่าแมสซีและสามารถยิงได้ไกลถึง 70-100 กิโลเมตร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสูงและความเร็วขณะยิง ข้อมูลทางเทคนิคหลายส่วนยังเป็นความลับของกองทัพจีน แต่จากการวิเคราะห์ของฝ่ายตะวันตก PL-12 อยู่ในระดับเดียวกับ AIM-120C ของสหรัฐหรือ R-77 ของรัสเซีย หัวรบของ PL-12 เป็นแบบระเบิดแรงสูงชนิดสะเก็ดระเบิด Fragmentation พร้อมระบบจุดชนวนระยะใกล้ Proximity Fuse เพื่อให้ระเบิดได้ในจังหวะที่มีโอกาสสร้างความเสียหายสูงสุด โดยไม่จำเป็นต้องกระทบตัวเป้าหมายโดยตรง ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายที่เคลื่อนไหวเร็วอย่างเครื่องบินรบ จุดเด่นที่น่าสนใจอีกประการของ PL-12 คือความสามารถในการติดตั้งบนเครื่องบินหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น J-10 J-11 J-16 ไปจนถึง JF-17 Thunder ซึ่งจีนพัฒนาร่วมกับปากีสถานทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นขีปนาวุธหลักของกองทัพอากาศจีนและพันธมิตรต่างประเทศ เช่นปากีสถานที่ได้นำ PL-12 ไปใช้ปฏิบัติการจริงในพื้นที่ภูเขาสูงอย่างแคชเมียร์ ซึ่งสร้างผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ แม้จะมีสมรรถนะใกล้เคียงกับอาวุธรุ่น High-end ของชาติตะวันตก แต่ PL-12 ก็มีข้อได้เปรียบด้านต้นทุนเนื่องจากจีนสามารถผลิตได้ในราคาที่ต่ำกว่ามาก โดยเน้นการผลิตจำนวนมากเพื่อสร้างความได้เปรียบทางปริมาณในการรบเชิงยุทธวิธี หากเกิดสงครามทางอากาศในภูมิภาค การมีขีปนาวุธเช่นนี้ในจำนวนมากย่อมสร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาล ในเชิงการออกแบบ PL-12 ใช้การจัดวางปีกแบบกากบาทมีครีบควบคุมด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อเพิ่มความเสถียรและการควบคุมทิศทางในระหว่างการบิน หัวนำวิถีเรดาร์ทำงานในย่านความถี่ X-band ซึ่งคล้ายคลึงกับระบบของขีปนาวุธ AMRAAM มีระบบนำทาง INA เชียลอและคาดว่าอาจใช้การปรับแก้พิกัดด้วยระบบ GPS หรือเบโดของจีนเองด้วยแม้ไม่มีการยืนยันจากทางการ ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถยิงได้ในทุกสภาพอากาศ และสามารถรับมือกับเป้าหมายที่ใช้มาตรการต้านการตรวจจับด้วยอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Countermeasure ได้ในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามจุดอ่อนที่อาจเกิดขึ้นคือความเสี่ยงจากการถูกรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่นการแทรกสัญญาณการใช้เป้าลวงหรือระบบรบกวนเรดาร์ขั้นสูงซึ่งอาจลดประสิทธิภาพของ PL-12 ลงได้ ถึงกระนั้น วิศวกรจีนก็ยังคงพัฒนาเทคโนโลยีต่อต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ECCM อย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานแม้อยู่ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับเครื่องบินรบของสหรัฐ ญี่ปุ่นหรือชาติพันธมิตรที่มีระบบรบกวนสัญญาณล้ำหน้า PL-12 แม้จะยังคงเป็นกำลังหลักของจีนในขีปนาวุธระยะกลางในปัจจุบัน แต่จีนก็ไม่ได้หยุดพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่อย่าง PL-15 และ PL-21 ได้เข้าสู่สายการผลิตและการประจำการ ซึ่งมีพิสัยยิงไกลกว่าและใช้หัวนำวิถีเรดาร์ AESA แบบล้ำสมัย โดยเฉพาะ PL-15 ที่ว่ากันว่ามีพิสัยยิงมากกว่า 200 กิโลเมตร แต่ PL-12 ก็ยังคงเป็นอาวุธหลักในฝูงบินของจีน และยังมีบทบาทสำคัญในตลาดส่งออก มิติด้านการส่งออกเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ PL-12 ได้เปิดทางให้ประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งไม่สามารถเข้าถึงอาวุธตะวันตก ได้มีโอกาสใช้งานขีปนาวุธระดับโลก ปากีสถานนับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ซึ่งไม่เพียงแต่ซื้อมาใช้งานแต่ยังรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทางอากาศอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นเก่าที่มีข้อจำกัดมากกว่า ยังมีข่าวลือว่าจีนอาจกำลังพัฒนา PL-12 รุ่นพิเศษที่สามารถติดตามเป้าหมายจากสัญญาณเรดาร์ศัตรูแบบ Passive Radar Homing ซึ่งจะทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบต่อต้านเรดาร์ได้ในตัว แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มที่จีนไม่เพียงแต่เลียนแบบ แต่เริ่มคิดค้นนวัตกรรมด้วยตนเอง การฝึกฝนของนักบินจีนในยุคใหม่ก็ปรับเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีของ PL-12 เช่นกัน โดยเน้นการซ้อมรบแบบ BVR หรือการสู้รบระยะไกลโดยใช้ข้อมูลจากเครื่องบินเรดาร์ลอยฟ้า เช่น KJ-500 หรือ KJ-2000 ในการประสานเป้าหมายผ่านลิงก์ข้อมูลแบบเครือข่าย ทั้งหมดนี้สร้างห่วงโซ่สังหาร ที่แม่นยำและอันตรายยิ่ง เหนือสิ่งอื่นใด PL-12 ยังมีคุณค่าทางสัญลักษณ์อย่างยิ่ง มันคือหลักฐานว่าจีนสามารถพัฒนาอาวุธเทียบเท่าโลกตะวันตกได้อย่างแท้จริง ในอดีตกองทัพอากาศจีนเคยถูกมองว่าอยู่ในระดับรอง แต่วันนี้ด้วยขีปนาวุธอย่าง PL-12 โลกเริ่มมองจีนเป็นมหาอำนาจทางอากาศที่สามารถท้าชนชาติใดก็ได้ในเวหา ในโลกยุคใหม่ที่การเผชิญหน้าอาจปะทุขึ้นในไต้หวัน ทะเลจีนใต้หรือภูมิภาคอินโดแปซิฟิกอาวุธอย่าง PL-12 อาจเป็นตัวตัดสินชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ ในสนามรบที่ไม่มีใครเห็นแต่ทุกวินาทีล้วนหมายถึงชีวิตขีปนาวุธลูกนี้คือ อสรพิษไร้เงา ที่ซุ่มเงียบพร้อมโจมตีอย่างแม่นยำในพริบตา สุดท้ายนี้ PL-12 คือมากกว่าขีปนาวุธต้าคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของจีนในยุคศตวรรษที่ 21 คือภาพสะท้อนของเทคโนโลยีการวางแผนและยุทธศาสตร์แห่งอนาคตและไม่ว่าคุณจะมองมันในฐานะคู่แข่งของ AIM-120 ทายาทของ R77 หรือสิ่งประดิษฐ์เฉพาะของจีนเอง ขีปนาวุธลูกนี้ได้เขียนกฎใหม่ขององค์การครองน่านฟ้าเรียบร้อยแล้ว